โอ้โหโกรับครับลูกนี้หนึบ โอ้ลูกนี้ไปไหนเนี่ย
ญี่ปุ่น
ลูกนี้ลูกนี้ ลูกนี้ออกข้างไปครับลูกนี้
ความยาวเสียงดัง
โอ้โกหนึบโกหนึบ
ลูกเปล่าเหนียวเหรอวะ
โอ้
อย่างตึง
เอาลูกนี้ทำไมไม่ตรงโกครับ อืม
หนามเลย
โอ้ ลูกนี้ข้ามคานครับ
เหี้ยแม่งกำไร ม่วงม่วงม่วง
โอ้โหลูกนี้ข้ามคานครับ
พี่ต้อมชอบยิงไปถึงสวรรค์เด้อ ต้องให้คนอื่น
อ่าข้ามคานครับ
สวยลำใหญ่
โอ้ชนคานลูกนี้ครับชนคาน โอ้โหโน่ยิงเข้าเว้ย โอ้เป็นโกเว้ย เอาใครยิงครับ
ทุยทุย
ชิปข้าม โอ้ข้ามคานครับลูกนี้ข้ามคานครับลูกนี้ข้ามคาน อ่ะ โอ้ โกเซฟอีกแล้วครับลูกนี้โกเซฟอีกแล้ว โอ้ โอ้ลูกนี้ไม่เข้าครับ โอ้ โอ้ อ่าลูกนี้จะโค้งไหม โอ้ ลูกนี้โค้งครับโค้ง โอ้โกเซฟครับลูกนี้ครับ มือจับนะ โอ้ เข้าไหมลูกนี้ เออ เอ้า โอ้โหลูกนี้ครับโก โกโก โกเซฟครับ อ่า โอ้โหโกหนึบอีกแล้วครับ โอ้โหโกเซฟ อ่ะพร้อมลงสนามแล้วพร้อมลงสนาม อืม <laughs>